ใครที่สนใจอยากที่จะมาเรียนต่อที่แคนาดา หรือว่ามาใช้ชีวิตที่แคนาดานะครับผม ฟังคลิปนี้และดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ สวัสดีครับ ผมพีนะครับผมอ่าผมมาเรียนอยู่ที่แคนาดาได้ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะ เรียนวิชา Computer Programming ฮะที่ AlgonquinCollege ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการที่ผมมาแคนาดาได้ยังไง เล่าตั้งแต่การเตรียมตัว การเดินทาง แล้วก็พอมาถึงที่นี่เราทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยก็ผมขอฝาก <laughs> ติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอพี่กันนะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับผม แต่ถ้าเข้าไปแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปล่าสุดคืออัปโหลดเมื่อ หก หรือ เจ็ด เดือนที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาละครับ ผมขอเท้าความก่อนเลยว่าทำไมถึงมาเรียนที่แคนาดา ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมมี choice อยู่ สอง ที่นะฮะ นั่นก็คือออสเตรเลียแล้วก็แคนาดา และเหตุผลที่ผมตัดออสเตรเลียออกไป เพราะอย่างหนึ่งเลยคือคนไทยเยอะฮะ ผมกลัวว่าถ้าผมไปที่นู่นแล้วผมจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างไม่เต็มที่ ผมก็เลยเลือกแคนาดามาเอง และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าแคนาดานี่เป็นพื้นที่ใหญ่นะครับผมเป็นแผ่นดินใหญ่อยู่ติดกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าทุกคนทราบดีกันว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีบริษัทเทคอยู่เยอะมาก เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็ได้มาเปิดอยู่ในที่ประเทศแคนาดาเหมือนกัน มันก็เลยเป็นโอกาสดีที่ว่าเราอยากที่จะศึกษาด้านนี้ เราก็เลยมาเรียนใน ประเทศที่เราคิดว่าเราน่าจะได้อะไรมาก มากกว่า และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะครับผม ถ้าเดี๋ยวผมจะโชว์ ranking ประเทศที่เขาเรียกมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากนะครับผม ซึ่งแคนาดานี่เป็นประเทศระดับต้นๆเลย ผมก็เลยตัดสินใจเลือกมาที่นี่ครับผม แล้วทำไมผมต้องเลือกเมือง Ottawa ผม คือ Ottawa เนี่ยเป็นเมืองที่ ไม่ใหญ่มาก เป็นเมืองที่เงียบ เหมาะกับการมาเรียนหนังสือ มันไม่ได้มี เอ่อ เขาเรียกว่า distraction มีแสงสีเสียงเยอะเท่าโตรอนโต ผมก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่ Ottawa นั่นเองนะฮะ ด้วยความที่ว่า Ottawa นี่เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะครับผม เป็นเมืองที่เงียบๆ สบายๆนะครับ เหมาะกับสายชิลเลย เนี่ยเป็นที่ที่เหมาะมากๆเลยนะครับ มีธรรมชาติอยู่เยอะ มีพวก trail ให้เราไปเดิน แล้วใกล้ๆบ้านผมก็มี trail อันหนึ่งด้วย คือเดินแค่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับผม แล้วทางรอบๆตัวเมืองเลยมันก็จะมีทางจักรยานให้ปั่นกันนะครับผม ซึ่งคนแคนาดาเนี่ยเขาชอบปั่นจักรยานกันมากเลย คือมันจะมีทางจักรยานอยู่อ้อมรอบเมือง เลาะไปตามแม่น้ำ เลาะไปตามทาง trail มันก็มีเพื่อสัมผัสกับ อ่า ธรรมชาติระหว่างปั่นจักรยาน ซึ่งคนที่ชอบธรรมชาติหรือชอบต้นไม้เยอะๆเนี่ย เหมาะมากครับ Ottawa แต่นอกจากนี้แล้วมันก็ยังมีย่านที่เจริญแล้วก็วุ่นวายพอสมควรนะครับผม นั่นก็คือ downtown นะครับผม ซึ่ง downtown ตรงนี้มีชื่อว่า Rideau นะครับผม ซึ่งบริเวณนี้มันจะมีคลองหรือ Rideau Canal อยู่แบบอยู่ในบริเวณนั้น มันจะเป็นคลองที่เราสามารถเดินรอบข้างๆได้ แล้วคลองเนี้ยมันก็เชื่อมไปกับแม่น้ำออนแทรีโอ ซึ่งฝั่งตรงข้ามของ Ottawa เราคือแกตนูครับผม เป็นจังหวัดหนึ่ง เป็นคิว จังหวัดคิวเบก โดยมีสะพานเชื่อม เวลาคนที่จะเข้ามาทำงานหรือว่ามาซื้อของใน Ottawa นี่ก็เดินทางได้สะดวกง่าย ซึ่งในบริเวณ Rideau นี่ครับ มันก็จะมีตลาดเบวาร์ด เป็นตลาดที่ขายของเล็กๆน้อยๆ มีร้านอาหาร มีบาร์ มีหลายๆอย่างเลย คนก็จะไปตรงนั้นเยอะมากครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าจุดนัดพบของทุกคนใน Ottawa เลยก็ว่าได้ แล้วถัดมาจาก Rideau นะครับ ก็จะเป็น Parliament หรือว่ารัฐสภา ซึ่งบริเวณนี้มันจะมีตึกเก่านะครับผม เป็นรูปทรงคล้ายๆประเทศอังกฤษ มันก็จะมีหอนาฬิกาอยู่อันนึง เป็นแลนด์มาร์คของ Ottawa เลยก็ว่าได้ คนเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปมาชมหอนาฬิกานี้ ครั้งแรกที่ผมไป feel ผมรู้สึกว่าเหมือนมาประเทศอังกฤษเลย ส่วนเรื่องผู้คน ผู้คนในแคนาดาเนี่ยจะมีความเป็น mix culture กันมาก วันแรกที่ผมมาถึงผมจำความรู้สึกนั้นได้เลย ทำไมคนอินเดียเยอะจัง คนอินเดียอยู่เยอะมากๆแบบมาก แทบจะเทียบเท่ากับ Canadian เลยก็ว่าได้ แล้วรองลงมาก็คือคนจีนครับผม และด้วยความเป็น mix culture เนี้ย การเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติอะที่แคนาดาเลยไม่ค่อยมีดีกว่า คือตั้งแต่ผมอยู่มานะ ผมไม่เคยเจอการโดนเหยียดเลย แม้แต่ครั้งเดียว และส่วนคนแคนาดาล่ะครับ คนแคนาดาเป็นคนที่ ใจดีมากๆ นิสัยดีมาก โดยเฉพาะคนแก่ คนผู้สูงอายุอะ เขาแบบ เขาชอบชวนคุยมากเลย มันมีวันหนึ่งที่ผมไปซื้อของอยู่ร้าน Asian นะครับผม แล้วมี Canadian ต่อหลังผมอยู่คนหนึ่ง แล้วข้างๆเนี่ยมันมี mooncake เขาเรียกว่า ขนมไหว้พระจันทร์วางขายอยู่ เขาก็ถามผมว่า เฮ้ย ขนมไหว้พระจันทร์นี่คืออะไรเหรอ ผมก็อธิบายว่า อ๋อ มันคือเค้กอะครับ ผมเป็นเค้กเล็กๆนะครับ ข้างในมันก็จะมีไส้ ผมว่าข้างในน่าจะไส้ทุเรียนแล้วก็มีพวกไข่เค็มอะไรเงี้ย โอ้ เหรอเหรอเหรอ ไม่เคยเห็นเลย แล้วเขาก็ชวนคุยว่า เนี่ย ผมซื้อ เขาเรียก Pork Barbecue เนี่ยวันนี้บ้านผมจะมี Pork Barbecue นะ โอ้ Pork Barbecue ที่นี่อร่อยมากเลย ผมจะมีปาร์ตี้ด้วย ผมก็คุยกับเขาไป คุยกับเขาไปเรื่อยเลยครับ หรือแม้กระทั่งเวลาเราเดินผ่านหรือว่าไปเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ย เขาก็จะทักทายแบบมันกลายเป็นเรื่องปกติของเขาที่จะชวนคนแปลกหน้าคุย ซึ่งมันเป็นนิสัยที่น่ารักมากๆ ผม ผมชอบมากๆเลยนะครับผม ส่วนเรื่องการเดินทาง เอ่อ การเดินทางที่นี่อะมันจะมี สอง รูปแบบการเดินทางหลักๆ นั่นคือรถบัสแล้วก็รถไฟนะครับผม เอ่อ เขาเรียกว่า โอ ซี Transpo ซึ่งรถบัสเนี่ยมันก็จะไปทั่วเมืองเลย ส่วนรถไฟมันก็จะมีสายอยู่ของมัน แต่ว่าผมมีคำแนะนำเลยคือถ้าคุณจะออกไปไหนนะฮะ หรือว่าคุณจะไปเรียนเนี่ย คุณควรจะออกมาจากบ้านก่อน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่ารถบัสอะมันอาจจะมาช้าหรือว่าไม่มาเลยก็ได้ฮะ อันนี้คือเรื่องจริง ผมโดนมาแล้ว ถ้ายิ่งเป็นฤดูหนาวนะฮะ โห รถบัสจะยิ่งมาช้ากว่าปกติเยอะ และโอกาสที่รถบัสจะไม่มาเลยก็มีสูงเช่นกัน แต่ยังไงเราก็ต้องใช้มันใช่ไหมฮะ โดยการที่เราจะจ่ายค่าบริการนะครับผม มันก็จะใช้บัตร Presto Card นะผม ซึ่งเจ้าบัตรเนี้ยเราสามารถไปซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เช่น Loblaws หรือว่าร้านขายยา Shoppers เนี่ยจะมี แต่นะฮะ นักศึกษา AlgonquinCollege นะผม เขาจะให้บัตร U-Pass มาผม เป็นบัตรที่เราสามารถใช้ขึ้นรถบัส แล้วก็รถไฟใน Ottawa ได้ฟรี แต่ความจริงมันไม่ได้ฟรีนะฮะ มันไปรวมในกับค่าเทอมของเราไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มไงใช่ไหม มันก็เป็นสิทธิพิเศษ ไม่สิ เขาเรียกว่าเป็นบริการของเขาดีกว่าที่ให้เรา แล้วเจ้าบัตรนี้มันสามารถใช้ภายนอก Ottawa ได้ไหม ผมคิดว่ามอนทรีออลน่าจะได้ เพราะว่าเพื่อนผมเคยบอกแล้วเขาเคยใช้ แต่ถ้าคุณไปโตรอนโตเนี่ย มันไม่สามารถใช้ได้เพราะผมลองแล้ว มันใช้ไม่ได้จริงๆ แต่ว่าการเดินทางที่สบายที่สุดเลยก็คือขับรถเองครับ เพราะว่า อ่า บางที่เนี่ยรถบัสเนี่ยมันไม่สามารถเข้าไปถึงได้ ซึ่งถ้าใครสนใจที่อยากจะขับรถนะครับผม ผมแนะนำให้เอาใบขับขี่ของไทยของเรามาด้วย ซึ่งเราสามารถใช้ใบขับขี่ของเราไปขอใบอนุญาตขับรถของที่นี่ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปสอบใหม่นั่นเอง งานพาร์ทไทม์ในเมืองสำหรับนักเรียนเนี่ยมันหายากไหม ผมเชื่อว่าคำถามนี้คงเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลย ซึ่งใครที่กังวลว่า เอ้ย เราจะหางานได้ไหมในที่เนี้ย ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องกังวลครับผม เพราะว่างานพาร์ทไทม์ที่นี่มีเยอะมากๆ หางานง่ายมาก คุณสามารถพิมพ์หาใน Kijiji นะครับผม เป็นเว็บที่เราสามารถหาได้ทั้งงาน หาซื้อของ หรือแม้กระทั่งบ้านที่เราจะเช่าอยู่ หรือแม้กระทั่งเราเดินอยู่ภายในเมืองแล้วเราสามารถเห็นป้ายประกาศรับสมัครงานก็มีเช่นกัน หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการทำงานพาร์ทไทม์ในแคมปัสนะผม ซึ่งในแคมปัสเนี่ยมันก็จะมีงานพาร์ทไทม์ที่อยู่หลายรูปแบบ ไม่ว่าทำงานในร้านกาแฟที่อยู่ในบริเวณแคมปัส ร้านขายของ อ่า ทำงานเป็นแคชเชียร์อยู่ cafeteria หรือว่าโรงอาหาร อ่า ทำงานอยู่ในห้องสมุด มันมีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการทำงานภายในแคมปัสเนี่ยเราต้องติดต่อกับทางวิทยาลัยนะครับผม ซึ่งผม แต่ผมไม่รู้ว่า เอ่อ มหาลัยอื่นมันจะมีไหม แต่ว่าที่ Algonquin นะครับผม มันจะมีงานภายในแคมปัสให้เราทำ ซึ่งจากที่ผมเล่ามาเรามีทางเลือกในการทำพาร์ทไทม์ได้เยอะมากๆเลยนะครับผม แต่รู้สึกว่าคนที่เดินทางมาใหม่เนี่ย เขาเปลี่ยนกฎใหม่ให้พวก student เนี่ยสามารถทำงานได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และในส่วนอัตราการจ่ายเงินให้กับเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจ่าย สอง อาทิตย์ต่อครั้งนะฮะ ความหนาวในหน้าหนาว ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงความรู้สึกในหน้าหนาวเนี่ย ผมจะบอกก่อนเลยว่าประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่อากาศแปรปรวนสุดๆ แปรปรวนมากๆ คือวันหนึ่งมันสามารถมีอากาศได้ สี่ แบบเลย ผมเคยเจอคือตอนเช้าร้อน พอสักบ่ายๆเที่ยงๆ อ้าว มีพายุทอร์นาโดด้วย โห ลมแรง ฟ้าครึ้มมืด ปุ๊บ ฝนตก พอฝนตกสักหน่อยปุ๊บ หนาว แล้วก็ฝน แล้วก็กลับมาร้อนเหมือนเดิม ด้วยความที่สภาพอากาศมันแปรปรวนอะ อุบัติเหตุทางถนนมันก็เลยเยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถชนเพราะว่าถนนมันลื่นนะผม แล้วต่อมาครับทุกคนคงสงสัยว่า เอ้ย อากาศหนาวเนี่ยมันหนาวขนาดไหน เรนจ์อากาศหน้าหนาวเนี่ยปกติเลยนะ ลบแปดถึงประมาณลบสิบแปด พออากาศมันหนาวขนาดเนี้ยแน่นอนว่ามีหิมะอยู่แล้ว หิมะน่ะมันจะตกในช่วงแบบว่าอากาศอยู่ช่วงศูนย์ถึงลบหนึ่งลบสองเนี้ย พออากาศมันต่ำไปกว่านั้นอ่ะ หิมะมันจะไม่ค่อยตก หิมะตกทีคือตกหนักและตกถี่มาก ซึ่งความสูงของหิมะที่ผมเคยเจอนะ คือมันถึงเข่าของผมเลย คือเหยียบลงไปเนี่ย เท้าจมฮะ เท้าจมหิมะเลย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลอะไรครับผม สิ่งที่น่ากังวลและแย่ที่สุดก็คือพื้นทางฟุตบาทเนี่ยมันเคลือบด้วยน้ำแข็ง หรือแม้กระทั่งเสาไฟเนี่ย เสาไฟที่จะมีปุ่มกดให้เราข้ามถนนเนี่ย น้ำแข็งก็จะเคลือบเหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ล้มที่แคนาดา มันก็จะมี อ่า มันก็จะมีของสิ่งหนึ่งครับผม เอาไว้ใส่พื้นใต้รองเท้า มันจะเป็นเหมือน มันจะเหมือนปุ่มตะปูเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาให้ดู อ่ะ นี่เลยครับ มันคือเจ้าสิ่งนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบปุ่มอยู่ตรงพื้นเนี่ย อันนี้แบบช่วยให้เวลาเรา เวลาเราเหยียบกับพื้นน้ำแข็งเนี่ย มันจะทำให้พื้นน้ำแข็งแตกแล้วมันเกาะ แล้วเราจะไม่ลื่นนะผม ซึ่งตัวนี้ดีมากๆ ขายถูกมากเลย สามารถไปหาซื้อได้ เอ่อ มันจะมีร้านเหมือนเป็นร้านขายของแบบราคาถูกฮะ ไม่ใช่พวกดอลลาร์ราม่านะ แต่เป็นร้านวินเนอร์อย่างเงี้ย มันมีขายราคาถูกมาก แล้วก็มีหลายไซส์เลย ให้เหมาะกับ อ่า ไซส์เท้าของเรานะผม ดังนั้น เอ่อ เราจะมาพูดเรื่อง อ่า การแต่งตัวและกันในหน้าหนาวนะ ว่าเราจะแต่งยังไง เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อผ้ามาโชว์ให้ดูว่า เอ่อ สิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องใส่เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะผม ซึ่งแล้วแต่คนก็แตกต่างกันไป แต่ผมจะเบสจากตัวผมเป็นหลักนะครับผม เอาล่ะในการแต่งตัวนะครับ คือส่วนใหญ่เราก็จะใส่เสื้อผ้าประมาณ สามถึงสี่ ชั้น บางคนก็ ห้า ชั้นนะผม แต่ส่วนตัวผมแล้วผมใส่แค่ สาม ชั้น ซึ่งชั้นแรกก็คือเสื้อยืด เสื้อยืดปกติเลย แล้วก็ทับด้วยเสื้อฮูดดี้หรือว่าสเวตเตอร์ปกติเนี่ยฮะ ที่มันแบบว่าอาจจะมีแบบขนข้างในให้มันนุ่มๆหน่อยครับผม แล้วก็ชั้นที่สามก็จะเป็นพวกแบบเสื้อโค้ทนะผม ซึ่งถ้าอากาศเนี่ยต่ำถึงประมาณลบสิบห้าอย่างเงี้ย ผมก็จะใส่เสื้อโค้ทแบบนี้ครับผม คือข้างในมันก็จะนุ่มๆหน่อย มันก็จะมีพวกขนแบบเหมือนสำลีอะไรขนอะไรอยู่ข้างในเนี่ยครับผม แต่ว่ามันไม่ได้หนามาก มันกันหนาวได้ถึงระดับลบสิบห้า แต่ว่าถ้ามันหนาวไปมากกว่านั้น ผมแนะนำให้เอาเสื้อที่หนาแบบนี้ ซึ่งวัสดุเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่มีขน เขาเรียกว่าขนเป็ดดีกว่า เยอะ เนี่ยมันก็จะมีเขียนไว้อย่างเงี้ยผมเป็นแบบว่า windproof อย่างเงี้ย durable water คือกันพวกน้ำอะไรเงี้ย light weight ก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่ แต่ว่าที่จะกันหนาวได้ดีคือเสื้อที่มันมีขนแบบขน เอ่อ เขาเรียกว่าขนแบบปีก ขนเป็ดอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะกันหนาวได้ดี ตัวนี้ดีมากเลย และในส่วนกางเกงนะครับผมก็ผมจะใส่ Heattech หนึ่งตัว แล้วก็กางเกง กางเกงยีนที่มี Heattech เย็บอยู่ข้างใน ซึ่งกันหนาวได้ดีนะ กันหนาวได้ดีเลย แต่ในบางครั้งก็มันก็ไม่ได้กันถึงขนาดนั้น แต่ว่าช่วย ช่วยได้เยอะมากเลย เอ่อ แนะนำมาก แนะนำมากตัวนี้ให้มาซื้อที่นี่นะครับผม ส่วนรองเท้า อ่า ให้ใส่บูท ให้มาซื้อบูทเลย ถ้าจะดีคือผมว่าบูท บูท บูทอะไรก็ได้ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะ ผมชอบรองเท้าบูทที่มันมี เอ่อ เขาเรียกว่า waterproof ดีกว่านะ พอเป็น waterproof ใช่ไหม เพราะว่าหิมะมันเป็นฝน มันคือฝนตกในฤดูหนาวนะฮะ ในอากาศที่มันหนาวมากๆอะไรเงี้ย พอเราใส่แล้วมันจะเปียกเนี้ย ผมก็เลย เอ่อ แนะนำเป็นรองเท้าที่เป็น waterproof มากกว่า จะเหมาะกับ เอ่อ สภาพอากาศแบบนี้นะฮะ แล้วก็พื้น พยายามดูพื้นที่ มีมีปุ่มเยอะๆ แต่ว่าถ้าใครอยากได้รองเท้าสำหรับเอ่อ snow หรือว่าหิมะเนี่ย โดยเฉพาะที่นี่เขาก็มีขายครับ แต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ในส่วนถุงมือถุงมือไหมพรมเนี่ยก็ใช้ได้ มันก็จะกันหนาวได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าวันไหนที่มันอากาศแบบหนาวมากๆเนี่ย อ่าแนะนำให้ใช้ถุงมือพวกแบบถุงมือสกีนะผมเป็นแบบเนี้ย มันจะหนาๆหน่อย แล้วข้างในมันก็จะมีแบบว่าขนอย่างเงี้ย ซึ่ง เนี่ยมันอ่ามันมันจะอุ่นมาก อุ่น อุ่น อุ่นมากๆเลย แนะนำแนะนำให้มีติดไว้นะผม มันช่วยได้เยอะมาก ผ้าพันคอใส่ก็ได้ครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วนที่ปิดหูมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้นะผม ผมมองว่า เออ มันไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะมีเลยก็คือแว่นกันแดดครับผม เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหม คือพื้นบริเวณรอบข้างเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยหิมะ มันจะเป็นสีขาว แล้วถ้าแดดส่องมาเนี่ย แดดมันกระทบกับหิมะ แล้วมันเข้าตาเราอะ ซึ่งหิมะมันขาวอยู่แล้ว แล้วแสงมาปุ๊บ มันจะทำให้เราแสบตาแบบแสบมากๆอะ เราถึงขั้นต้องหยีตาในการเดิน ซึ่งมันไม่ดีมากๆเลย พอเราใส่แว่นมันก็จะช่วยได้เยอะ ดังนั้นแว่นกันแดดผมว่า เอ่อ สำคัญมาก สำคัญมาก แล้วหน้าหนาวเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับผม เอ่อ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าส่วนใหญ่แล้วคนเขาไม่ค่อยออกมาข้างนอกกัน เพราะว่ามันหนาว เขาจะอยู่ในบ้าน stay indoor แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีกิจกรรมเลย มันจะมีสกีครับผม มีที่ให้เราไปเล่นสกี ไอซ์ฮอกกี้ครับผม แล้วคือถ้าใครแบบ ถ้าบ้านใครเนี่ยมีสวนอยู่ใกล้ๆบ้านใช่ไหม อ่า เขาจะทำเป็นสนามฮอกกี้ ไอซ์ฮอกกี้เล็กๆ เอาไว้ให้คนไปเล่นได้ ไปไถสเก็ตได้อย่างเงี้ย มีแค่ช่วงหน้าหนาว แล้วถ้าสวนนั้นน่ะมีเลินเนินแบบว่าเนินลงมาเนี่ย ซึ่งแถวบ้านผมอะมันมี เขาก็จะทำเป็นเนินให้คนเล่นแบบ ให้ ให้เรานั่งเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ที่ลากเลื่อนหรือเปล่า ไม่รู้ คือให้เรานั่งแล้วก็มันจะสไลด์ลงเนินนะผม ตรงนั้นมันจะมี หรือถ้าใครอยากที่จะไปเล่นสกีไปเล่นสโนว์บอร์ด อ่ะ เขาก็จะมี มีให้เล่น นั่นคือเป็นกิจกรรมหลักๆในช่วงฤดูหนาวนะผม เอาล่ะผมจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัว อ่า ในการเตรียมตัวก่อนที่เราจะมาที่แคนาดาเนี่ย เราควรจะเตรียมอะไรมา สิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นต้องเตรียม โดยสิ่งที่จำเป็นน่ะ ผมแนะนำเลยนะ ว่าให้เอาพวกยาแก้อักเสบมาผม เพราะว่าที่เนี่ยพวกยาแก้อักเสบเนี่ยมัน ต้องใช้แบบว่าใบรับรองแพทย์ในการ จ่ายยา มันก็เลยแบบซื้อไม่ได้ เพราะช่วงที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยเป็นช่วงที่เราสามารถป่วยได้มากที่สุด ซึ่งผมป่วยไป สาม รอบ คือเจ็บคอไป สาม รอบ แล้วที่นั่นมันไม่ เขาไม่ได้ขายยาแบบว่า ยาแก้อักเสบ ยาเจ็บคอเงี้ย เขาขายเป็นลูกอมแบบ Strepsils หรือว่าเป็นยาพ่นอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เลยแนะนำให้เอาพวกยาแก้อักเสบพวกนี้มาจะดีกว่า ส่วนยาพารา เอามา เอามาก็ได้ แต่ว่าที่นี่เขาก็มีขาย มียา Advil Advil มันจะมีสรรพคุณยาคล้ายๆยาพารานอกจากนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารในการที่จะเข้าประเทศ เอกสารในการที่เราจะใช้ในการเช่าบ้านนะครับผม ซึ่งหลักๆที่ผมเตรียมมาก็มี มีเท่านี้ มีเท่านี้ มันไม่ได้ใช้เยอะ แล้วสิ่งที่ไม่จำเป็นล่ะ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือพวกเสื้อโค้ทหรือเสื้อกันหนาวแบบหนาๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเราซื้อจากที่ไทยอ่ะ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้รองรับกับ สภาพอากาศที่หนาวจัดๆนี่ครับผม ให้มาซื้อที่นี่ เพราะว่าเขาทำเสื้อให้เหมาะกับสภาพอากาศที่นี่โดยเฉพาะ รองเท้าบูทไม่ต้องแบกไปครับผม เพราะว่าบางอันมันเราอาจจะไม่ได้ใช้หน้าหนาวอย่างที่ผมบอกคือ มันจะมีรองเท้าที่เขาทำให้เหมาะกับสภาพอากาศที่นี่โดยเฉพาะ ดังนั้นถ้าซื้อมาจากไทยไปมันก็จะหนัก หนักกระเป๋าเปล่าๆ อ่า แล้วก็หัวข้อสุดท้ายของในคลิปนี้ก็คือเรื่องที่พัก ในส่วนการเตรียมเอกสารเนี่ยผมแนะนำว่าให้ถ่ายเอกสารพาสปอร์ตของเราแล้วก็หน้าวีซ่าไว้ สองถึงสาม ใบ คือถ่ายเอาเผื่อไว้ก่อน แล้วเอกสารที่เราควรที่จะมีแบบเอาไว้เป็น just in case นะมันก็จะมี police report ใบตอบรับจากทางสถาบัน bank statement อันนี้คือเอาไว้เผื่อเขาถามว่าเราจะจ่ายได้ไหม เราก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยเป็นหลักฐานว่า ผมสามารถจ่ายค่าเช่าของคุณได้ไม่มีปัญหา อย่างนี้จะดีที่สุด แล้วถ้า landlord ถามเลข ซิน number ของเรา เราอย่าให้เขา เพราะว่าเจ้า ซิน number เนี่ย มันเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ในส่วนการเลือกบ้านนะผม คือหลักๆแล้วที่นี่มันจะมีอยู่ สาม แบบเลย หนึ่ง อ่า พักแบบโฮมสเตย์ นั่นก็คืออยู่กับ host family สอง คืออยู่กับ อ่า campus dorm นะฮะ เป็นหอพักของทางมหาลัย แล้วก็ สาม คือหาบ้านข้างนอกเอง ซึ่งผมจะเจาะลึกไปที่การหาบ้านข้างนอก โดยในการหาบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะหาในเว็บ Kijiji ผม มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยว่าเราอยากได้บ้านประเภทไหน อยู่แบบเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือว่าเป็น share house roommate อยู่กับ roommate อย่างเงี้ย มันจะมีให้เยอะมากเลย แล้วก็สามารถ list ราคาที่เราต้องการได้ครับผม แล้วคือถ้าบ้านไหนเขาตรวจพวก social credit ของเราเนี่ย คือเราจะมีโอกาสน้อยมากเลยที่จะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมา เราเพิ่งเข้ามาประเทศเขา เราไม่มีประวัติอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่มีประวัติอะไรเลย คือขาว ขาวใสนะ คือเขาตรวจไม่ได้ เขาก็เลย ไม่ไม่กล้าที่จะรับเราเข้าบ้าน กลัวที่จะมีปัญหา ซึ่ง trick ในการหาบ้านนี้ผมแนะนำว่าให้หา landlord ที่ไม่ใช่คนแคนาดาครับผม เพราะว่าเขาจะตรวจพวก Social Credit ของเราอะน้อย มีโอกาสน้อยมากที่เขาจะตรวจของเรา แล้วโอกาสที่เราที่จะได้ย้ายเข้าไปอยู่อะมันจะมีสูงมากๆ ซึ่งผมจะขออ่าฝาก contract ของ landlord ของผมไว้ เพราะว่าผมอยู่มาปีหนึ่งแล้วผมแบบเขาดีมากๆ เขาดีกับพวกผมมาก แล้วก็ผมก็ได้เขาเรียกว่าเป็นนายหน้านะครับผม หาบ้านให้เพื่อนมาอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็คือในบ้านของผมเนี่ยมีแต่เพื่อนผมทั้งนั้นเลย และเป็นคนไทยหมดด้วยครับผมถือว่าโชคโชคโชคดีมาก ผมก็เลยอยากจะขอฝาก contract landlord ของผมไว้นะครับผม ซึ่งสัญญาการเช่าบ้านหรือเช่าห้องเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ prefer ในระยะเวลา หนึ่ง ปีมากกว่า ถ้าใครอยากที่จะหาแบบ หก เดือนเนี่ย มันหาค่อนข้างน้อย เพราะว่าระยะเวลามันสั้นไป เดือนแรกที่เราย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย เราต้องจ่ายค่าเดือนแรกและเดือนสุดท้ายของเราก่อน เพื่อเป็นการการันตีว่า เออ คุณเนี่ยจะอยู่บ้านหลังนี้ให้ครบปีนะ ซึ่งเด็กนักเรียนหรือว่าคนที่ย้ายเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่รวมกัน หมายถึงว่าอยู่เป็นแบบว่าห้องนอนเดี่ยว แต่ว่าแชร์ส่วนอื่น ห้องครัวหรือว่าห้องน้ำแบบแชร์กับคนอื่น เพราะว่าราคามันถูกดี มันเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วก็ว่าได้นะผม แต่ถ้าใครอยากจะหาห้องที่มันรวมทั้งห้องน้ำแล้วก็บริเวณครัวครับผม จะหาค่อนข้างยากครับผม ซึ่งในการดูที่อยู่ก็คือดูจากจำนวนห้องน้ำต่อห้องนอนครับผม คือถ้าห้องนอน สองถึงสาม คนต่อห้องน้ำหนึ่งห้องเนี่ยถือว่าดีเลย ซึ่งราคาการเช่าห้องในประมาณเนี้ยมันจะมี range ราคาส่วนใหญ่แล้ว มันจะอยู่ช่วง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แต่ถ้าดีๆเลยก็คือจะอยู่ใน range ราคา แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ดอลลาร์นะผม ส่วนห้องที่มันมีทั้งครัวแล้วก็ห้องน้ำเป็นของตัวเองเนี่ย ราคามันก็จะอยู่ช่วง เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน up นะผม ส่วนคนที่มาเป็นคู่นะผม ผมแนะนำให้เช่าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ดีกว่า เพราะว่าใน Ottawa เนี่ยอพาร์ตเมนต์ราคามันไม่ได้แรงมาก ถ้าเทียบกับที่โตรอนโตนะผม คือราคามันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ up ขึ้นไปนะผม ซึ่งเหมาะมากกับการที่มาสองคน สิ่งที่ควรที่จะดูควบคู่กับการหาบ้านนั่นก็คือป้ายรถบัสน่ะใกล้บ้านเราไหม ความใกล้ไกลก็คือแล้วแต่คนเลย ให้ไปดูบ้านเป็นที่จริงๆ ให้ไปดูบ้านเป็นสถานที่จริง เพราะว่าคนโดนหลอกมีเยอะนะครับผม ให้ถามว่าพวก heater laundry อินเทอร์เน็ต utility เนี่ย มันรวมไปกับค่าใช้จ่ายของเราหรือเปล่า หมายถึงว่ามันรวมไปกับค่าเช่าของเราไหม ดูคนที่อยู่ร่วมภายในบ้านด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะผม เพราะว่ามันเคยมีข่าวคนโดนเพื่อนร่วมบ้านฆ่าครับผม คือผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่อาทิตย์เอง แล้วก็เป็นนักศึกษา Algonquin ด้วย แล้วคนที่ฆ่าเนี่ยเขาเคยติดคุกมาก่อนผม พอข่าวนั้นออกไปคือคนในวิทยาลัยคือเศร้าเศร้ากันมาก และมีการไว้อาลัยให้กับผู้ผู้เสียชีวิต เอาละครับผมว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม แล้วคลิปต่อไปผมจะพูดเกี่ยวกับ โปรแกรม computer programming ใน Algonquin College ว่าเขาสอนกันยังไง เขาสอนเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับเรียนกันยังไง ผมจะมายกตัวอย่างแล้วก็เจาะลึกไปที่โปรแกรมนี้โดยเฉพาะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆนะผม แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ